วันนี้เจอกันที่ไทยวัสดุศรีสะเกษนะคะ มาจากบ้านค่ะเข้าไปในเมืองจ้า เราก็จะไปซื้อตลับเมตรเพื่อจะแวะพื้นที่ให้ลูกค้านะคะ เราก็เลยไปแวะห้างเปิดใหม่ละกันเนาะเป็นไทยวัสดุศรีสะเกษเปิดใหม่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือก่อนเข้าเมืองประมาณสองกิโลนะจ๊ะ อยู่ถนนศรีสะเกษกันทรลักษ์ค่ะ เข้าไปเลยจ้าแล้วเราก็ แวะเข้าไปซื้อของแป๊บหนึ่ง เปิดไฟเลี้ยวเข้าไปเลยจ้ะเออห้างเปิดใหม่ก็ต้องสวยเป็นเรื่องปกติ สะอาดสะอ้าน ดอกไม้สีเหลืองตรงสนามหญ้าก็สวยนะคะ ด้านซ้ายก็จะเป็นทุ่งนาจ้า สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะจอดรถจุดประสงค์ของเราคือตลับเมตร แล้วก็เข้าห้องน้ำจ้ะ เพราะว่าจะแวะมาเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเราซื้อตลับเมตรแล้วก็ออกไปทำงานจ้ะเราก็เลย